สวัสดีค่ะ วันนี้เพจกินไหมเธอจะนำวิธีการทำผักดองเพื่อใช้เป็นเครื่องเคียงแสนอร่อยมาฝากนะคะ ทำไม่ยากแต่รสชาติอร่อยเกินคาดเลยล่ะค่ะ จะหวานกรอบมากๆนะคะ จะใช้ผักอะไรก็ได้นะคะ วันนี้แอดมินจะใช้2อย่างเท่านั้นเองก็คือแครอทแล้วก็หัวไชเท้าค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะหั่นผักของเราแครอทแล้วก็หัวไชเท้าเนี่ยค่ะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เป็นลูกเต๋าหรือว่าเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ วิธีทำผักดองแบบนี้ไม่ยากเลยนะคะ ทำแค่วันเดียวก็สามารถทานได้แล้วค่ะ นี่หั่นให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ไปทำน้ำที่จะเอามาสำหรับดองค่ะ ก็คือใช้น้ำประมาณ1ถ้วยหรือว่า200 มิลลิลิตรนะคะ ตามด้วยน้ำตาลเท่ากันเลยค่ะ ก็คือ200 กรัม แล้วก็เกลือ1ช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำส้มสายชู100 มิลลิลิตรค่ะ หรือว่าครึ่งถ้วยนั่นเองนะคะ ก็คนให้ละลายค่ะ เราตั้งไฟอ่อนนะคะ ตอนนี้ แล้วคนให้ละลายจากนั้นนะคะ ละลายใสๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาผักของเรานี่นะคะ ใส่ลงไปในภาชนะในขวดโหล อะไรต่างๆก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลยค่ะ ใส่เข้าไปให้เต็มนะคะ เราจะทำ2สูตรค่ะ วันนี้สูตรแรกก็คือใส่เข้าไปให้เต็มแล้วก็เติมน้ำดองที่เราเตรียมไว้นั่นเองค่ะ ใส่น้ำเข้าไปท่วมเลยค่ะ พอท่วมแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ เนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับสูตรแรก สูตรที่2ทำเหมือนกันเลยค่ะ แต่เราจะเพิ่มในส่วนของซอสมะเขือเทศลงไปแบบนี้ค่ะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วจากนั้นเราใส่น้ำลงไปเลยค่ะ น้ำดองของเรานะคะ แล้วก็เอาให้เต็มค่ะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับสูตรที่2สำหรับสูตรที่2นี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้กลิ่นของแครอท แล้วก็ของหัวไชเท้าที่เหม็นหืนหรืออะไรเลยนะคะ นี่แล้วก็จะได้น้ำเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องทั้ง2สูตรเลยนะคะ แค่1วันค่ะ วันรุ่งขึ้นเราก็ทานได้เลยนะคะ แต่หลังจากเปิดเราก็แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ เอาไว้ทานกับอะไรก็ได้ที่แก้เลี่ยนแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกินไหมเธอ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องกินไหมเธอ Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ